หัวใจกดกด <laughs> จากคุณนิคมคุณวรวุฒิสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าบ้านครับสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีพี่ขุนแผนครับใช่ไหมคะสวัสดีค่ะทีมแอดมินรอบห้องนะคะจากคุณเต่าฟองนา ไอ้ดอกไม้นะคะ คุณเต่าฟองนาเอาบ้านใหญ่เจ้าอยู่ไสค่ะคุณเต่าฟองนาใช่ไหม เดี๋ยวแสงดาวเขาหลังบ้านท่านได้แล้วอยู่ค่ะ ได้ไหมเนี่ยขอความบังแล้ว ได้ เขาหลังบ้าน เดี๋ยว อ่านขอความกันเนาะ เต่าของนาหัวร้อนหน้าเขียวเลย วรวุฒิสุดแต่ความหล่อทุจ้านะ <laughs> แล้วก็หัวใจ กอดกอดจากคุณนิคมคุณวรวุฒิเต่าสวัสดีครับนะคะ คุณอะไรเนาะนี่ภาษาอังกฤษนะคะมาส่งพลังบวกค่ะขอบคุณนะคะ ตัวนี้ ดีค่ะนิคมนะคะจากคุณเต่าคองนาหัวใจกอดกอด แม่อสมก็ หัวใจกอดกอดนะคะ ซาร่าสบายดีคนงามนะคะ คุณซาร่าใช่ไหมคะ จากคุณวรวุฒิคุณแม่โกศลสวัสดีค่ะ ดีจ้าลูกสาวนะคะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ดีค่ะคุณแม่อสมหัวใจกอดกอดนะคะจากคุณเต่าฟองนา สวัสดีพี่กุศลครับจากคุณวรวุฒิเลิฟเก้าค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกบ้านค่ะนะคะจากแม่กุศล ดีค่ะคุณแม่กุศลหัวใจกอดกอดนะคะจากคุณเต่าฟองนา ซาร่าทุจ้าอีกสักครู่แอนตาซินคงจะมาเนาะ <laughs> คุณนิคม ทักทายรอบห้องจ้านะคะจากคุณซาร่าใช่ไหมคะ ทุจ้าทุกบ้านครับจากคุณวรวุฒิจอดฟังอยู่ค่ะนะคะหัวใจพลังบวกจากคุณเต่าฟองนา <laughs> สติกเกอร์หัวเราะแล้วก็รูปหัวใจผูกริบบิ้นนะคะ จากคุณซาร่านี่นะคะเนาะภาษาอังกฤษแจ้งดาวอ่านไม่ออกนะคะ อ๋อคุณเต่าฟองนาให้แก้วน้ำมาสองแก้วขอบคุณนะคะ เต่าฟองนาสวัสดีจ้าจากแม่อสมแม่กาสลองก็ถ้วยยิ้มนะคะ คุณวรวุฒิก็แม่อสมสบายดีนะคะ แม่อสมก็สวัสดีจ้าแม่กาสลองนะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ นลิศลาแม่ยายแสงบอก <laughs> แม่แสงดาวการบอกเนาะ <laughs> เอามาดามกลมก็ไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเบิ่งบ้านใหญ่เป็นก่อนนะคะเนาะ ดูบ้านใหญ่ นี่แสงดาวตามให้แล้วนะ เขาของคุณเต่าฟองนาดีค่ะ เดี๋ยวดูเต่าฟองนาก่อน เอาอันนี้บ้านดันเจ้าบอก บ้านร้องสิค่ะ แม่นบ่ค่ะคุณเต่าฟองนา สวัสดีจ้าคุณวรวุฒิจากแม่อสมนะคะสวัสดีจ้าคุณนิคมจากแม่อสม วันนี้ก็สิไป ถ่ายเอา ถ่ายคลิปช็อตแล้วเนาะค่ะเนาะ หมอลำก่อนซิ่ง แต่เพิ่นสิบ่ว่าเอาเนื้อหาซ้ำกันบ่ เพราะว่าเคยลงไปแล้วนะคะหมอลำก่อนซิ่ง เขากด